สวัสดีครับ กษิต ภิรมย์อีกครั้งนะฮะ การเมืองไทยณวันนี้ดูจะมีเสถียรภาพยิ่งขึ้น อันนี้ก็ดูได้จาก หน้าตาอันยิ้มแย้มแจ่มใสของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แล้วก็การที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของเรา ก็ออกรอบนะฮะ โดยการเดินทางไปต่างจังหวัดเพื่อพบปะกับพี่น้องชาวไทยเป็นระยะระยะ ด้วยหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใสรับฟังความคิดเห็นต่างๆ เพื่อนำมาปรับปรุงการบริหารราชการบ้านเมืองของเรา นะก็แล้วก็ภายในพรรคร่วมรัฐบาลก็ดูมีเสถียรภาพ นำโดยพรรคพลังประชารัฐ อันนี้ก็ดูได้จาก การอภิปรายเกี่ยวกับงบประมาณ ซึ่งก็ผ่านไปด้วยดี แสดงว่า พรรคร่วมรัฐบาลหรือพรรครัฐบาลนั้นมีค่อนข้างจะมีความมั่นคง ในการที่มีจำนวนของอะไรฮะ สมาชิกสภา เป็นเสียงข้างมาก แล้วก็ดูว่าฝ่ายรัฐบาลจะไม่ดูสะทกสะท้านหวั่นไหว กับการที่จะต้องไปเผชิญกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ในระยะเวลาอันใกล้นี้ที่นำโดยทางด้านฝ่ายค้านนำโดยพรรคเพื่อไทย เพราะฉะนั้นเมื่อการเมืองไทยก็ดูจะมีเสถียรภาพ แล้วก็รัฐบาลดูมีความมั่นใจ วันนี้ผมก็เลยขอ ไม่กล่าวถึงเรื่องการเมืองของไทยนะครับ จะขอย้ายไปที่ประเทศเพื่อนบ้านสักนิดหนึ่ง ก็คือเพื่อนบ้านของเราประเทศพม่านะฮะ ซึ่งมีพรมแดน นะฮะร่วมกับเรานี้ สองพันสี่ร้อย กว่ากิโลเมตร เพราะฉะนั้นเหตุการณ์หนึ่งใดในประเทศพม่า นั่นก็จะมีผลกระทบ ต่อประเทศไทยทั้งโดยทางตรงและก็ทางอ้อม แล้วก็ณวันนี้เนี่ยเราก็ทราบกันดีอยู่ว่าตั้งแต่ได้มีการปฏิวัติรัฐประหารยึดอำนาจโดยฝ่ายกองทัพพม่า เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วก็นี่ก็ร่วมมา สิบสี่ สิบห้า เดือนแล้วเนี่ย นะครับ การปฏิวัติ ยึดอำนาจนั้นก็ยังไม่แล้วเสร็จ หมายซึ่งก็หมายความว่าฝ่ายกองทัพพม่ายังไม่สามารถที่จะปกครองควบคุมสถานการณ์ ภายในประเทศพม่าทั้งประเทศนี้ได้อย่างทั่วถึง เพราะว่ามีการต่อต้านจากฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับการปฏิวัติรัฐประหาร แล้วเขาก็เรียกตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย นะฮะซึ่งมาจากการเลือกตั้งแต่ว่าผลการเลือกตั้งนั้น ก็ไม่ได้นำไปสู่การตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยได้เปิดสภาไม่ได้ตั้งรัฐบาลใหม่ไม่ได้เพราะถูกฝ่ายกองทัพพม่า ปฏิวัติรัฐประหารดังกล่าวเสียก่อน ณวันนี้จึงจัดได้ว่าประเทศพม่าของเราเพื่อนบ้านอันใกล้ชิดที่สุดของเรานั้น อยู่ในสภาวะ สงครามกลางเมืองนะครับมีการสู้รบระหว่างฝ่ายกองทัพ พม่าที่ทำตนเป็นรัฐบาลกับฝ่ายต่อต้านที่เรียกตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยแล้วก็การสู้รบนั้นก็ไม่ได้ไม่ อะไรฮะกระจายไปทั่วประเทศนะครับทั้งในกลางประเทศพม่าเองแล้วก็ตามเขตชายแดนต่างๆส่วนทางด้านไทยนั้นก็แน่นอนครับตลอดเส้น เส้นเขตแดนไทยพม่าโดยเฉพาะ ในบริเวณที่เขตแดนของไทยที่ติดกับรัฐฉานทางตอนเหนือแล้วก็ตอนส่วนกลางก็จะติดกับพวกรัฐ กะเหรี่ยงนะฮะชนกลุ่มน้อยของพม่าแล้วก็การสู้รบนั้นมันก็ไม่ใช่ใช้ปืนเล็กยาวปืนกลกันเท่านั้นฝ่าย รัฐบาลทหารพม่านั้นก็ใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดด้วยนะแล้วก็มีการใช้ระบบโดรน ในการที่จะข่มขู่ฝ่ายต่อต้านหรือชาวบ้านโดยทั่วๆไปมีการใช้ปืนครกมีการใช้ปืนใหญ่แล้วก็แน่นอนถ้ามันก็มีผลกระทบมาที่เขตแดนไทยทั้งทางด้านความมั่นคงปลอดภัยของชาวไทยที่อยู่ในหมู่บ้านแล้วก็อำเภอต่างๆตลอดแนวชายแดนไทยพม่านอกจากนั้นมันก็จะมีประเด็นปัญหาของผู้อพยพลี้ภัยนะฮะเพื่อจะหนีการสู้รบแล้วก็มาหาสันติสุขนะฮะก็อยากจะข้าม เขตแดนไทยมาเพื่อให้ สังคมไทยรัฐบาลไทยช่วยดูแลด้วยแต่ว่าจนถึงวันนี้เนี่ยก็เป็นเวลาหลายหลายหลาย หลายหลายเดือนแล้วเนี่ยรัฐบาลไทยโดยนำโดยท่านพลเอกประยุทธ์ก็ยังไม่มีการตัดสินใจที่จะเปิดพรมแดนไทยพม่า ให้ผู้อพยพ ลี้ภัยพม่าเข้ามาพักพิงเป็นการชั่วคราวที่ประเทศไทยได้หรือว่าหนีร้อนมาพึ่งเย็นในขณะเดียวกันก็ยังไม่ได้มี การบริหารจัดการให้เป็นระบบในเรื่องการช่วยเหลือชาวพม่า นะครับทั้งที่เป็นผู้ลี้ภัยทั้งที่ติดอยู่ที่ตรงชายแดนไทยพม่าแล้วก็ลึกเข้าไปในประเทศพม่าเป็นการช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรม ด้วยเหตุที่ว่าณวันนี้ ประชากรชาวพม่ากว่าครึ่งประเทศนะฮะเป็นเป็นสิบ ยี่สิบล้านคนถึงสามสิบล้านคนเนี่ยอยู่ในภาวะที่ขาดแคลนปัจจัยสี่ นะขาดยารักษาโรคขาดอาหาร ขาดนะฮะ ขาดในอะไรครับเครื่องใช้ประจำวันอะไรต่างๆแล้วก็อยู่ด้วยความอะไรฮะ อกสั่นขวัญหายไปตามกันเพราะมันมีการสู้รบไปทั่วประเทศพม่านะฮะก็อดอยากนะฮะพูดกันง่ายๆนอกจากนั้นแล้วก็จะมีผู้พลัดถิ่นคือต้องย้ายจากบ้านของตนเองมาอันนี้ก็หลายล้านคน แล้วก็ เป็นที่คาดการณ์กันนะฮะรวบรวมสถิติไปด้วยหน่วยงานทางด้าน เอ็น จี โอ แล้วก็หน่วยงานขององค์การสหประชาชาติว่ามีผู้อพยพลี้ภัยที่ เข้ามาประชิดชายแดนไทยจีน แล้วก็อินเดียนะฮะอันนี้เป็นสามประเทศที่มีชายแดนร่วมกับพม่านี่ก็ร่วมประมาณหนึ่งล้านคนแล้วก็ส่วนใหญ่ในจำนวนนี้เนี่ยก็อยู่ทางอีกฟากหนึ่งของชายแดนไทยพม่าเท่ากับว่ามีผู้อพยพลี้ภัยชาวพม่าเป็นจำนวนเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยรอความโอบอ้อมอารีจากรัฐบาลไทยและก็สังคมไทยในการที่เขาจะหนีการสู้รบก็มาหาที่พักพิงชั่วคราวด้วยเพราะฉะนั้นนะฮะ เราชาวไทยทั้งหมดซึ่งเป็น ชนที่มีใจบุญแล้วก็ช่วยเหลือผู้อพยพลี้ภัยมาตลอดประวัติศาสตร์ของเรานะฮะโดยเฉพาะในประวัติศาสตร์ร่วมสมัยนั้นเราก็จะเห็นชาวยวนเข้ามาชาวเขมรเข้ามานะครับชาวลาวเข้ามาแล้วก็มันก็จะมีชาวเกาหลีเหนือก็ยังดันด้นมานะฮะลงมาถึงประเทศไทยแล้วก็จะมีพวกมุสลิม ของจีนก็หนีเข้ามามีพวกพม่าเข้ามาแม้กระทั่งส่วนหนึ่งมันก็จะมีจีนคอมมิวนิสต์จากมาเลเซียก็หนีเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ มีความโอบอ้อมอารี มีมิตรจิตมิตรใจต่อเพื่อนมนุษย์ตลอดประวัติศาสตร์ของเราโดยเฉพาะประวัติศาสตร์ร่วมสมัยของโลกในช่วง เจ็ดสิบแปดสิบ ปีที่ผ่านมานั้นเราได้ให้ความช่วยเหลือได้ให้ที่พักพิงแล้วก็ดูแลกันอย่างดีแล้วในการดำเนินการของเรานั้น เราก็ไม่ต้องแบกภาระอยู่คนเดียวเรามักจะได้รับความช่วยเหลือจากประชาคมโลกผ่านองค์การสหประชาชาติที่มีประเทศสมาชิกถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามคนเขาก็ให้เงินบริจาคกับองค์การสหประชาชาติในขณะเดียวมันก็มีอีกหลายๆประเทศว่านอกจากจ่ายเงินไปให้กับส่วนกลางขององค์การสหประชาชาติเพื่อการช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมแล้วเนี่ยเขาก็ยังให้ความร่วมมือกับ ประเทศไทยนะฮะ ในการที่จะให้ความช่วยเหลือต่อผู้อพยพลี้ภัยต่างๆเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องแบกภาระแต่ผู้เดียวนะฮะทั้งๆที่เราก็มีขีดความสามารถในการที่จะ อะไรให้ความช่วยเหลือเพราะมันเป็นเรื่องชั่วครั้งชั่วคราวแล้วเราก็ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องผู้อพยพที่มาจากเดียนเบียนฟูสงครามฝรั่งเศสกับเวียดนามสงครามกลางเมืองเวียดนามสงครามกลางเมืองในในลาวสงครามกลางเมืองในกัมพูชานี่เราก็ประสบความสำเร็จในการช่วยเหลือดูแลนะฮะและในที่สุดก็มีการส่งกลับไปเมื่อบ้านเมืองเขา กลับมาสู่สันติสุขสันติภาพแล้วก็มีส่วนหนึ่งนั้นเราก็สามารถที่จะนำให้ไปตั้งรกรากอยู่ที่ประเทศยุโรปตะวันตกไปที่อเมริกาเหนือหรือไปที่ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ได้นะครับอันนี้เป็นความดีงานอันประเสริฐสุดของสังคมไทยและก็รัฐบาลไทยโดยตลอดมาแต่มาถึงวันนี้เนี่ย มันก็เสมือนว่าเขตแดนไทยพม่าเป็นกำแพงเมืองจีนขวางกั้น รัฐบาลประยุทธ์ไม่ยอมเปิดพรมแดนเพื่อการช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรม แล้วก็ดูแลผู้ลี้ภัยที่ต้องหนีจากการสู้รบมา เพราะฉะนั้นผมมาพูดในวันนี้ก็อยากจะมาขอให้ท่านผู้ฟังได้ช่วยกันรับทราบ แล้วก็ช่วยกันเรียกร้องให้รัฐบาลประยุทธ์นั้น ตั้งหลักใหม่แล้วก็ปฏิบัติเหมือนกับรัฐบาลอีกสิบรัฐบาลที่ผ่านมาของประเทศไทยว่าเปิดประเทศเพื่อการช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรม อันนี้เป็นสิ่งที่ดีงาม เรามีความสามารถที่จะกระทำได้ และเราไม่ต้องดำเนินการรับภาระอย่างโดดเดี่ยว มีประชาคมโลก มีหลายๆประเทศที่พร้อมจะจะให้ความช่วยเหลือ สตางค์นั้นมีครับ ณ วันนี้เนี่ยมันมีเงินจำนวนหนึ่งนะฮะ เป็นหลายๆพันล้านบาทเนี่ยกองอยู่ที่ธนาคารโลก กองอยู่ที่ธนาคารเพื่อพัฒนาแห่งเอเชียที่ เขาได้มีการกันไว้เพื่อจะช่วยเหลือในการพัฒนาประเทศพม่าได้ และถ้าเผื่อเราเปิดพรมแดนอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเงินเหล่านี้มันก็จะมาที่ประเทศไทย เพื่อเอามา ซื้อของต่างๆ จะเป็นยารักษาโรคเวชภัณฑ์ต่างๆ เต็นท์ ไฟฉายอะไรพวกนี้ อาหารแห้งอาหารสด กะปิน้ำปงน้ำปลาอะไรต่างๆเหล่านี้ มันก็ต้องมาใช้เงินของต่างประเทศเนี่ย ซึ่งเป็นเงินส่วนกลางของโลกเนี่ยมาซื้อของที่ประเทศไทย มันก็จะได้ช่วยอะไรครับ ยกระดับ การอะไรฮะพัฒนาอุตสาหกรรมของเราได้ยิ่งขึ้น ก็ทำให้คนมีงานทำโรงงานเล็กน้อยใหญ่ของเราก็สามารถที่จะผลิตสินค้าต่างๆที่มีความจำเป็นที่จะนำไปช่วยเหลือชาวพม่า ซึ่งเขามีประชากรอยู่ ห้าสิบสี่ ล้านคน แล้วก็มีผู้อพยพลี้ภัยเป็นจำนวนล้าน มีผู้ที่พลัดถิ่นในประเทศผู้ที่ขาดอาหารเนี่ยเป็นหลายๆล้านคน ทั้งหมดเนี่ย สินค้าต่างๆที่จะนำไปใช้สามารถที่จะนำพาจากประเทศไทยได้ เงินมีอยู่แล้วนะครับ เงินช่วยเหลือมีอยู่แล้ว แต่มันยังใช้ไม่ได้ เพราะว่าประเทศไทยโดยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ยังไม่ยอมเปิดประเทศครับ นะฮะ มันก็ไม่มีเหตุผลอันใดที่เราจะไม่ยอมเปิดประเทศ เพราะเราเป็นชาวพุทธส่วนใหญ่เรามีศาสนาเราจะเป็นชาวมุสลิมจะเป็นชาวคริสเตียนนั้น เราต่างมีความโอบอ้อมอารี ฉะไหนเราจะทำมองไม่เห็นประเด็นปัญหาหลับตาข้างเดียวขณะที่เพื่อนของเรามิตรของเราคือชาวพม่านั้นขอประสบกับสงครามกลางเมืองความอดอยากอย่างที่สุดนั้น เรามีความจำเป็นที่จะต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ ไม่มีอะไรที่เราจะต้องรีรอต่อไป เพราะฉะนั้นเราก็มาคุยกันอันนี้เพื่อจะเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะรัฐบาล รวมทั้งรัฐสภาของไทย นะครับ เปิดประเทศ ให้ความร่วมมือช่วยเหลือกับชาวพม่าที่เขายังตกทุกข์ได้ยากอยู่ในณวันนี้ มันจะเป็นสิ่งอันประเสริฐเมื่อรัฐบาลประยุทธ์เปิดพรมแดน ไทยพม่าเพื่อการช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมครับ อันนี้เป็นเรื่องที่จำเป็น ก็ขอคุยแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ